กรณียเมตตสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พระภิกษุเจริญเมตตาจิตไปในมวลสรรพสัตว์ ตลอดจนเทพเทวา ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขต ไม่จำกัด ว่าสัตว์นั้นหรือเขาผู้นั้นจะเกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็ตาม ก่อนจะเข้าสู่ราวป่า ให้ตั้งจิตเจริญเมตตา พร้อมกับสาธยายพระสูตรนี้ นอกจากเทวดาจะไม่แสดงสิ่งที่น่ากลัวหลอกหลอนแล้ว ยังจะมีใจอนุเคราะห์ภิกษุโดยไมตรีจิต เมื่อต้องเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพร หรือไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ตลอดจนเกิดนิมิตต่างๆ ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ท่านให้สวดกรณียเมตตสูตรนี้ เพื่อเป็นเครื่องคุ้มครอง ป้องกันภยันตรายอันจะเกิดจากอมนุษย์ ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ให้เกิดเป็นความอ่อนโยน มีเมตตา มีความรู้สึกเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลาน เราจึงสามารถน้อมนำความศักดิ์สิทธิ์แห่งกรณียเมตตสูตรนี้มาประยุกต์ใช้ ในการที่เราไปสถานที่ใหม่ๆก็ดี สถานที่ที่ไม่คุ้นเคยก็ดี เช่น เข้าโรงเรียนใหม่ เช่น เข้าที่ทำงานใหม่ หรือต้องไปเจรจาประกอบธุรกิจหรือกิจการใดๆก็ตาม ขอให้ท่านจงสวดกรณียเมตตสูตรก่อน และอธิษฐานจิต ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอภูตผีปีศาจ ขออมนุษย์ทั้งหลาย จงเอ็นดู จงมีเมตตา จงอ่อนโยน และรู้สึกเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลาน และช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองได้ ในที่นี้เราจะเจริญภาวนากรณียเมตตสูตรแบบย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทันจรังนิสินโนวะสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรหมเมตาวิหารังอิทมาหุทิทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคาภเสยยังปุนเรติติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทันจรังนิสินโนวะสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรหมเมตาวิหารังอิธมาหุทิทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคาภเสยังปุนเรติติ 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 ผู้เจริญเมตตาจิตเช่นนี้นั้น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด จะยืน เดิน นั่ง หรือนอนอยู่ก็ตาม จะเป็นผู้ปราศจากความท้อแท้เหนื่อยหน่าย จะตั้งสติไว้ได้นานตราบเท่าที่ต้องการ พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสการอยู่ด้วยเมตตาเช่นนี้ว่า เป็นความประพฤติที่ประเสริฐในพระศาสนานี้ บุคคลผู้แผ่เมตตาจิตนั้น ละความเห็นผิดเสียได้ เป็นผู้มีศีล มีความเห็นชอบ กำจัดความยินดีในกามทั้งหลายเสียได้ ย่อมไม่กลับมาสู่การเกิดในครรภ์อีกครั้งแน่นอน